สองอาการที่นาฬิกาควรส่งซ่อมด่วนมีอะไรไปดูกันครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมช่างรณชัยอีกครั้งครับ วันนี้จะมาพูดถึงสาเหตุหลักๆที่ควรรีบนำนาฬิกาส่งซ่อมนะครับหนึ่งเป็นเรื่องของเรื่องน้ำเข้า น้ำเข้านะเกิดได้จากหลายสาเหตุนะเป็นเรื่องของการตั้งเวลาบางครั้งลืมคลายเม็ดมะยมออกมาแล้วลืมนำเก็บเข้าไปที่เดิมนะครับสาเหตุหลักนี้นะก็จะทำให้น้ำเข้าโดยง่ายเลยครับก็เป็นเรื่องของความชื้นภายในสะสมนะครับที่ชุดซีลยางต่างๆเริ่มมีการเสื่อมสภาพและพอนำไปใช้งานนะครับเช่นไปล้างมือนะครับสัมผัสน้ำโดยตรงนะก็จะทำให้น้ำเข้าตรงนี้ได้โดยตรงได้เลยครับอาการนี้นะครับสร้างความเสียหายให้กับเรื่องของหนึ่งเลยนะครับจะเป็นเรื่องของหน้าปัดนาฬิกาหน้าปัดของนาฬิกาเราเนี่ยถ้ามันมีความชื้นสะสมที่เห็นได้ชัดเลยนะครับก็จะเป็นเม็ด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 ที่หน้าปัดนะครับผมอาการหนักสุดเลยนะก็จะทำให้สีที่หน้าปัดหลุดลอกสองนะครับก็เป็นเรื่องของอะไหล่ภายในนะถ้าทิ้งไว้ในระยะเวลานานเนี่ยแน่นอนว่าน้ำมันในส่วนนั้นนะครับจะมีการแห้งไปเพราะว่าน้ำพวกนี้นะครับเข้าไปแทนที่หรือเคสหนักๆเลยที่ทิ้งไว้นานมากเนี่ยก็จะทำให้จักรภายในเป็นสนิมพอเป็นสนิมนะครับการเดินของเราเนี่ยว่าต้องมีปัญหาแน่นอน ส่วนอาการที่สองนะครับที่ต้องควรรีบพบช่างด่วนนะครับก็เป็นเรื่องของนาฬิกาที่หล่นกระจกแตกนะครับในแตกในที่นี้เนี่ยครับเห็นแบบแตกแบบเห็นได้ชัดเลยที่มีเศษกระจกอยู่ภายในก็จะสร้างความเสียหายกับนาฬิกาไม่น้อยเลยข้อแรกเลยนะครับเรื่องรอยขีดข่วนที่อยู่ภายในสีของหน้าปัดตรงนั้นนะครับเศษชิ้นส่วนเล็กๆที่อยู่ภายในเนี่ยครับเป็นเศษกระจกเนี่ยสามารถวิ่งอยู่ภายในได้นะสำหรับลูกค้าบางท่านที่ลืมคลายมะยมออกด้วยเนี่ยก็จะยิ่งทำให้เข็มวินาทีเขานะครับหรือเข็มชั่วโมงเนี่ยไปกวาดอยู่ภายในด้วยนะครับก็ไปติดขัดกันอยู่อย่างนั้นก็จะทำให้เรื่องของหน้าปัดของเราเนี่ยที่สวยงามหรือว่าเป็นสีที่ค่อนข้างจะมองได้เห็นชัดนะครับตรงนั้นก็จะมีรอยขีดข่วนได้ง่ายเลยซึ่งหน้าปัดพวกนี้นะครับจะเป็นอะไหล่ชิ้นเฉพาะของนาฬิกาต่อเรือนนั้นด้วยนะครับซึ่งจะหาเปลี่ยนหรือจะไปทำสีแก้ไขใหม่เนี่ยตรงนั้นค่อนข้างยากครับผมอย่างน้อยนะครับนำมาพบช่างก่อนดีกว่านะครับอันดับแรกเลยช่างจะแนะนำเลยนะครับเรื่องของการคลายเม็ดมะยมออกนะครับเพื่อให้หยุดการเดินนะครับคว่ำหน้านาฬิกาไว้ก่อน พอเราคว่ำหน้านาฬิกาไว้ปุ๊บเนี่ยนะครับเราก็ไม่มีการขยับเขยื้อนมากเนี่ยตรงนี้กระจกเขาก็จะไม่ไปสีอยู่ที่หน้าปัดแล้วนะครับสองสบายใจได้เลยก็คือนำมาพบช่างเนี่ยในเบื้องต้นเนี่ยช่างจะมีความระมัดระวังเรื่องของเศษกระจกที่อยู่ภายในนะครับจะนำเศษกระจกเบื้องต้นออกให้ก่อน ยังไงนะครับสองอาการนี้นะครับผมถ้าลูกค้าท่านใดที่พบเจอไม่แนะนำไม่ควรปล่อยทิ้งไว้นานนะครับเพราะสองอาการนี้นะครับจะสร้างความเสียหายให้กับนาฬิกาเราอย่างมากเลยครับ ข้อแนะนำเพิ่มเติมนะครับสำหรับลูกค้าที่เจออาการเหล่านี้นะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่ามีอาการอะไรบ้าง หนึ่ง ดึงมายมมานะตั้งเวลาแล้วมีอาการฝืดของนาฬิกานะครับเช่นไขตั้งฝืดแบบปกติตรงนี้นะครับก็เป็นสัญญาณบอกได้ว่าน้ำมันจากภายในเนี่ยเราเริ่มมีการเสื่อมสภาพหรือจากบางชิ้นนะครับอาจจะเริ่มมีการชำรุดสึกหรอนะครับให้แนะนำมาให้ช่างตรวจเช็คก่อนได้ครับสำหรับอาการที่สองนะครับที่จะพูดก็เป็นเรื่องของ อาการที่ใส่อยู่บนข้อมือแล้วมีอาการเดินเดินหยุดหยุดบางครั้งหนักสุดก็มีอาการหยุดเดินไปเลยนะครับสาเหตุหลักๆของอาการเดินหยุดเหล่านี้นะครับเกิดได้จากหลายสาเหตุเลยครับเช่นอายุงานที่ใช้งานมาเกินห้าปีนะครับหรือสิบปีเนี่ยพวกนี้น้ำมันจากที่เขาอยู่ภายในครับเขามีการเสื่อมสภาพไม่ว่าจะเป็นซีลยางที่มายมฝาหลังเขาเสื่อมสภาพไปด้วยพอเสื่อมสภาพแล้วจะเกิดอะไรขึ้นได้บ้างนะครับหนึ่งเลยเรื่องของความชื้นนะครับไม่ว่าจะเป็นความชื้นที่ข้อมือเรานะครับหรือเป็นความชื้นจากสภาพอากาศนะครับไม่ว่าเดี๋ยวจะจะอยู่ในรถที่เย็นจัดออกมาข้างนอกร้อนจัดตรงนั้นนะครับก็สร้างความชื้นให้กับเครื่องนาฬิกาได้แล้วครับผมสำหรับข้อที่สามนะครับก็จะเป็นเรื่องของการที่ตั้งเวลาบ่อยตั้งเวลาทุกเช้าเลยนะครับเช่นถอดไว้ตอนเย็นจากปกติที่เคยใช้งานได้แบบวันต่อวันนะครับสังเกตว่าตอนเช้าเนี่ยจะต้องมาตั้งเวลาใหม่ทุกครั้งนะครับก็จะเป็นเรื่องของลานนะครับอาการของลานที่มีการเสื่อมสภาพและยิ่งเป็นระบบอัตโนมัติจะเป็นเรื่องของเมติกไม่เข้าลานด้วยนะครับการที่พูดมาเหล่านี้นะครับเป็นเรื่องของน้ำมันนะครับเรื่องของอายุการใช้งานล้วนๆเลยสำหรับลูกค้าที่มีอาการดังนี้ก็เข้ามาพบช่างได้ครับผม สำหรับข้อสุดท้ายเนี่ยลูกค้าจะพบเจอกันอย่างมากนะครับที่เราทำงานอยู่ทุกวันนี้นะครับบางทีเราใส่นาฬิกาอยู่บนข้อมือเนี่ยแน่นอนนะครับว่าต้องมีการเผลอนะครับเช่นเผลออะไรได้บ้างนะครับเผลอกระแทกขอบโต๊ะนะครับผมหรือเดินเดินชนขอบประตูพวกนี้นะครับการกระแทกพวกนี้นะส่งผลเสียให้กับนาฬิกา automatic อย่างมากครับผมหนึ่งนาฬิกาอาจจะมีการหยุดเดินเดินเร็วเดินช้านะบางครั้งสายใยที่อยู่ภายในเครื่องเนี่ยหรือที่เราเรียกกันว่า balance wheel จากกรอบพวกนี้นะครับอาจจะมีการเข้าไปทับกันขดตัวบิดกันพวกนี้นะครับก็จะส่งผลให้กับการเดินของนาฬิการะบบ automatic เนี่ยอย่างมากเลยนะครับเพราะว่าถ้าลูกค้ามีอาการกระเทือนกระแทกแล้วสังเกตได้ว่านาฬิกาเรามีอาการเดินผิดปกติพวกนี้นะครับแนะนำนะครับนำมาพบช่างก่อนก็ได้ครับสำหรับลูกค้านะครับถ้าเจอสี่อาการเหล่านี้นะไม่แน่ใจโทรมาสอบถามผมได้ก่อนนะครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สาม ศูนย์ สอง หก เก้า ศูนย์ ศูนย์ ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่สามารถเดินทางสะดวกมาที่กรุงเทพมหานครสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ แอด Magnano นะครับส่งนาฬิกาเบื้องต้นมาคุยกับทีมช่างก่อนนะช่างจะสอบถามอาการเบื้องต้นและส่งที่อยู่ไปให้ลูกค้านะครับเพื่อนำส่งมาซ่อมกับศูนย์ซ่อม Magnano สำนักงานใหญ่นะครับช่างก็จะตรวจเช็คให้คล้ายๆกับลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการของ Magnano ที่สำนักงานใหญ่และสาขาเลยครับสำหรับอาการเบื้องต้นที่พูดไปนะครับที่ต้องเข้ามาพบช่างโดยด่วนกับสี่อาการที่กล่าวไปนะครับผมตรงนี้นะครับทาง Magnano นะเราตรวจเช็คฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายทุกกรณีเลยนะครับสำหรับลูกค้านะครับท่านใดที่สนใจนะครับเข้ามาพบช่างได้ตลอดเลยครับสวัสดีครับ